สวัสดีครับผม คุณกำลังอยู่กับ บิ๊กรีวิวหนังนะฮะ วันนี้จะมาพูดถึงหนังดีอีกหนึ่งเรื่องนะฮะ เป็นหนังคุณภาพแห่งปีอีกหนึ่งเรื่องในช่วงต้นปีนี้นะครับ นั่นก็คือเรื่อง Broker นะครับผม หรือว่าเรื่องที่ชื่อภาษาไทยว่าจัดหารักนะฮะ แต่ผมขออนุญาตเติมเป็นอย่างนี้ จัดหารักแท้ให้ทารกแรกเกิด เพราะเรื่องทั้งหมดเกิดขึ้นจากเด็กทารกคนหนึ่งที่ถูกทิ้งนะฮะ โดยแม่ของเขาเนี่ยก็เอามาวางไว้ในกล่องอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็คือว่า เอาจริงๆคือไม่ได้วางในกล่องด้วยซ้ำอ่ะ แต่ว่าสุดท้ายทารกก็ได้ไปอยู่ในกล่อง แล้วสุดท้ายในกล่องนี้ก็ไปอยู่ในมือของคนกลุ่มหนึ่งนะครับ ที่เขารู้สึกว่าเฮ้ยเขาจะต้องเป็นคนที่จะพาทารกเนี้ยไปหาคนที่พร้อมที่จะรับเลี้ยงดูเขา หมายถึงว่ารับเลี้ยงดูเด็กที่จะเติบโตไปอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ ก็เลยกลายเป็นเรื่องของจัดหารัก ก็คือเป็นเรื่องของการที่คนกลุ่มนึงมาทำธุรกิจเกี่ยวกับเด็กนะฮะ แต่ว่าก็คือต้องเป็นการสกรีนคนอะว่าหาคนที่น่าจะรักเด็กหรือว่าเป็นคนที่พร้อมที่จะเลี้ยงดูเด็กทารกคนนี้ได้อะไรอย่างเงี้ยนะฮะ ซึ่งแบบว่าหลายคนก็อาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยอย่างนี้มันผิดหรือเปล่า เพราะว่าเหมือนคุณไปเอาเด็กทารกมาจากแบบที่เลี้ยงเด็กกำพร้าหรืออะไรเงี้ยนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยเหมือนเป็นการลักพาตัวเด็กหรือเปล่าอะไรเงี้ย แต่จริงๆแล้วเนี่ย ใครกันแน่ที่เป็นคนผิดนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดว่าไม่มีคนมาทอดทิ้งเด็กหรือว่าเอาเด็กมาวางทิ้งแบบ เหมือนกับเป็นสิ่งของหรืออะไรเงี้ย ก็คงไม่มีคนกลุ่มนี้ที่จะมาทำมาหากินผ่านเด็กอะไรเงี้ยนะฮะ ฉะนั้นหนังมันก็เลยมีการแบบว่าถกเถียงกันเรื่องศีลธรรมซึ่งน่าสนใจมากครับผม เพราะว่ามันสะท้อนความเป็นมนุษย์ได้ดีมากนะฮะ หนังเรื่องนี้ทำให้ผมแบบดูแล้วแบบรู้สึกน้ำตาไหล ใครดูแล้วรู้สึกว่าแบบเหมือนกับ ชีวิตเราอะนะที่กำลังมีความรู้สึกฟีลลิ่งแบบ เหมือนกับเราไม่มีค่าหรือว่าเฮ้ยเราเกิดมาแล้วเราไม่รู้สึกว่าเหมือนกับมีใครรักหรืออะไรเงี้ย การที่คุณได้ดูหนังเรื่องนี้นะฮะ เอาพาตัวเองมาดูหนังเรื่องนี้มันจะทำให้เรารู้สึกว่า จริงๆแล้วชีวิตเราก็มีค่าเนาะอะไรเงี้ย การที่เราได้เกิดมาอะไรเงี้ย ในทางใดทางหนึ่งเนี่ยมันยังมีคนที่พร้อมที่จะโอบกอด เราอยู่เสมออะไรเงี้ย ซึ่งมันเป็นสิ่งที่ดีเนาะในการที่เราได้ดูงานของผู้กำกับคนนี้ก็คือคุณฮิโรคาสุคุโรเอดะนะครับผม หรือลุงคุโรเอดะนะที่ผมเรียกก็มีโอกาสเจอแกครั้งหนึ่งนะครับ ก็ดีใจมากเลยตอนนั้น เพราะว่าผมเป็นแฟนคลับแกเกือบทุกเรื่องเลยนะฮะ คือไม่ใช่เกือบอะทุกเรื่องเลย คือผมยกให้เป็นงานชั้นครูทุกเรื่องอะนะฮะ ไม่ว่าจะเป็น Like Father Like Son ซึ่งเป็นเรื่องแรกที่ผมได้ดูงานแก ย้อนกลับไปไกลๆก็ Nobody Knows อย่างเงี้ยนะฮะ หรือว่า After the Storm ซึ่งอันนั้นก็อาจจะชอบน้อยหน่อย แต่ว่าก็ยังดีอยู่นะฮะ Our Little Sister นะครับนั่นก็ยังมีอีกหลายๆเรื่องเลยนะครับ ที่ไม่ได้เมนชั่นถึง หรือ Shoplifter ที่ได้รางวัลปาล์มดิออของเมืองคานส์อย่างเงี้ยนะฮะ แต่ว่าเรื่องที่เป็นหนังฝรั่งเศส ผมอาจจะไม่ได้ค่อยได้ปลื้มเท่าไหร่แต่รอบนี้เป็นหนังเกาหลีแต่แกเป็นคนญี่ปุ่นนะแต่พอมาทำหนังเกาหลีเนี่ยเฮ้ย work เว้ย คือไม่น่าเชื่อเลยไม่รู้ว่าแกกำกับยังไงอะนะแต่ว่าวิธีการเล่าหนังเนี่ย มันเป็นหนังเกาหลีก็จริงแต่ว่าวิธีการเล่าเรื่องมันยังมีความเป็นหนังแบบญี่ปุ่นมินิมอลค่อยๆนวดช้าๆดำเนินเรื่องไปเรื่อยๆเป็นเรื่องที่เรียบง่ายอะไรเงี้ยแต่ว่าเวลาถึงจุดที่มันแบบว่า hook คนดู punch คนดูเนี่ยโอ้โหเชือดสนิท เขาเรียกว่าอะไรไม่ใช่เชือดสนิทสิทธิ์สายหน้าเชือดนิ่มๆตายคาโลงต้องเรียกอย่างนี้ดีกว่านะฮะ มัน น้ำตาไหลงดงามจริงๆนะฮะในความเป็นมนุษย์ที่เขาเล่าผ่านหนังออกมาอะไรเงี้ยโดยเฉพาะแบบคนที่มีจิตใจที่รู้สึกแบบเปราะบางเงี้ยนะฮะมันจะมีซีนที่แบบทำให้เรารู้สึกว่าหนังมันกำลังเยียวยาแล้วก็โอบกอดความรู้สึกเราอยู่อะไรเงี้ยนะฮะทำให้ผมรู้สึกว่าการที่ผู้กำกับเก่งๆเนี่ยได้มากำกับหนังเนี่ยมันเป็นยังไงนี่คือตัวอย่างเพราะว่าหนังต้องเต็มไปด้วย วิสัยทัศน์ของการกำกับที่ยอดเยี่ยมทั้งที่แบบวางเฟรมนิ่งๆหรืออะไรต่างๆเนี่ยหนังมันโคตรมีชีวิตเลยรวมถึงนักแสดงนะครับอันนี้ต้องชื่นชมด้วย ทีมนักแสดงนี่คือ เจ๋งมากทุกคนนะฮะไม่ว่าจะเป็นซองคังโฮนะครับซึ่งก็เป็นแบบว่าเป็นตัวหลักของเรื่องนี้แล้วยังได้รางวัลนักแสดงนำชายยอดเยี่ยมที่เมืองคานส์ด้วยนะฮะก็จะเห็นแกในหนังบองจุนโฮทุกเรื่องนะ Parasite เอยอะไรเอย The Host อะไรอย่างเงี้ยนู่นนี่นั่น Memory of Murder แต่ว่าพอมาอยู่เรื่องเนี้ยของหนังคุโรเอดะเฮ้ยก็เป็นซองคังโฮที่แบบผมรู้สึกว่าแกเล่นบทบาทได้แบบโคตรเป็นธรรมชาติเลยนะฮะแล้วยังมีคังดงวอนนะครับผมยังมีแบดูน่ายังมีไอยูนะครับผมซึ่งเล่นได้ดีมากนะไอยูจริงๆทุกคนเล่นได้ดีหมดเลยนะครับอีจูยองที่เป็นมายองอีในอีเทวอนคลาสก็มานะครับ คือผมรู้สึกว่ารวมนักแสดงดีๆหลายคนในหนังเรื่องนี้นะฮะแล้วก็ คน5คน 4-5 คนนี้จะต้องมาเกี่ยวข้องกันเพราะเด็กทารกคนเดียวนะฮะซึ่งเป็นสิ่งที่น่าสนใจมากเลยตรงที่ว่าทารกก็ยังไม่รู้อะไรอ่ะเป็นสีภาษาอะไรแต่ว่ามีคนกลุ่มนึงที่จะต้องมาเกี่ยวข้องกับเขาแล้วก็มีการเดินทางที่เป็นเหมือนรถมูวี่เป็นแบบว่าต้องค่อยๆเดินทางเพื่อหาลูกค้าที่แบบเหมาะสมอะไรเงี้ย ตอนแรกแม่ก็คือทิ้งเด็กไปแล้วใช่ไหมแต่อยู่ดีๆก็แบบว่ามีการแบบว่ากลับมาแล้วจนกระทั่งแบบว่ากลับมาเจอว่าเฮ้ยลูกทารกตัวเองเนี่ยมันไปอยู่กับคนกลุ่มนี้อะไรเงี้ยสุดท้ายก็เลยติดสอยห้อยตามคนกลุ่มนี้ไปด้วยเพื่อดูว่าเฮ้ยพ่อแม่ผู้ปกครองที่จะมารับอุปการะเด็กเนี่ยจะโอเคไหมแถมยังต้องขอส่วนแบ่งด้วยว่าแบบอยู่ต้องแบบแบ่ง profit sharing มาให้ฉันนะอะไรเงี้ยนะฮะอ้าวแต่ว่าระหว่างทางเนี่ยก็คือก็ต้องเลี้ยงเด็กไปด้วยถูกป่ะฮะฉะนั้นคนเป็นแม่เนี่ยจะเริ่มรู้สึกผูกพันกับลูกบ้างหรือเปล่า หรือว่าคนที่ต้องมารับเด็กมาเนี่ยดูแลชั่วคราวเนี่ยเขาจะมีความรู้สึกแบบมีความผูกพันอะไรบ้างไหมมีความแบบสานสัมพันธ์อะไรบ้างหรือเปล่าซึ่งอันเนี้ยมันเป็นสิ่งที่แบบรู้สึกว่ามีความเป็นมนุษย์มากๆเลยอะไรเงี้ยนะฮะ แล้วไม่ใช่แค่นั้นครับอันนี้คือ part หลักของหนังก็จริงแต่ว่าอีก part นึงเนี่ย จะมีการ mention เกี่ยวกับ การฆาตกรรมเกิดขึ้นด้วยในหนัง ซึ่งแบบเฮ้ยแล้วมันจะมาเชื่อมโยงกันได้ยังไงซึ่งแน่นอนว่าไอ้ตรงเนี้ยมันสิ่งที่น่าสนใจคือ ตั้งแต่ แม่เอาเด็กมา ฝากแบบมาทิ้งไว้อะไรเงี้ยนะฮะ แล้วก็จนถึงแบบว่าเนี่ยคนกลุ่มนี้พาเด็กไปอะไรเงี้ยทั้งหมดเนี้ยอยู่ในสายตาตำรวจ2คนตลอดนะฮะ ซึ่งแบบจะเกิดอะไรขึ้นต่อต้องไปดูเองแล้วมันจะไปเชื่อมโยงอะไรกับเหตุการณ์ฆาตกรรมต้องไปดูเองโอ้โห บอกเลยว่าพล็อตนี้ไม่ธรรมดานะฮะดูเหมือนเรียบง่ายแต่ไม่ธรรมดานะครับ ผู้กำกับคุโรเอดะเนี่ยสามารถเล่าหนังได้อย่างแบบงดงามมากๆเลยในการแบบว่าใช้ภาษาหนังในการเล่าเรื่องแค่เปิดกระจกแล้วแบบว่าแบบจับดอกไม้เศษดอกไม้ที่แบบว่าปัดออกมาหรือการที่แบบว่าเข้าไปอยู่ในอู่ล้างรถอะไรอย่างเงี้ยนั่นก็แบบว่า สามารถสร้างซีนที่แบบสนุกแล้วดูมีชีวิตได้อะไรเงี้ย เจ๋งอ่ะคือมันไม่ใช่ทุกคนที่สามารถเล่าอะไรอย่างเงี้ยได้ get ป่ะแต่ว่าผู้กำกับคุโรเอดะสิ่งที่น่าสนใจของเขาคือเขาสามารถที่จะเล่าฉากแบบการกำกับซีนเด็กๆอย่างเงี้ยได้ดีทุกเรื่องเลยนับตั้งแต่ Nobody Knows นับตั้งแต่Like Father Like Son หรือว่าทุกๆเรื่องที่เขาทำอ่ะการกำกับซีนที่มีเด็กอยู่ในนั้นโอ้โหแม่งโคตรธรรมชาตินะฮะ อันนี้ก็ต้องชื่นชมไปถึงบทหนังด้วยบทหนังเนี่ยไม่ต้องพยายามเยอะนะฮะคือปล่อยให้ตาม story ไปเนี่ยคือ story มันดีอยู่แล้วฉะนั้นบทที่เป็น screenplay เนี่ย dialogue ที่มันดีๆงดงามเนี่ยมันจะมาในฉากที่แบบ มันควรจะมา มันจะมาในจังหวะที่แบบโอ้โหพอมันมาปั๊บมันจึ๊กเลยอ่ะ ซึ่ง ต้องพึ่งทักษะการกำกับที่ยอดเยี่ยมเหมือนกันถึงจะสามารถที่จะดึง ศักยภาพนักแสดงรวมถึงฉากและ location ทำให้บทสนทนานั้นมันส่งไปอย่างนั้นได้ผมจะยกตัวอย่างอย่างซีนที่อยู่บนชิงช้าสวรรค์อะไรเงี้ยแล้วก็มีการพูดแบบ mention ว่าแบบ ทำให้ผมรู้สึกว่าผมจะไม่บอกนะว่าเขาพูดอะไรกันแต่ว่ามันทำให้เรารู้สึกว่าถ้าเกิดว่าเราทำผิดพลาดครั้งใหญ่ในชีวิตแล้วรู้สึกว่า โลกใบนี้มันไม่มีที่ยืนให้เราแล้วอ่ะเราจะยังสามารถนับหนึ่งได้ใหม่หรือเปล่าเราจะให้โอกาสกับตัวเองได้ไหมเราจะให้อภัยตัวเองได้หรือเปล่าอะไรเงี้ยแล้วถ้าเกิดว่าคนคนนึงที่แบบว่า ที่เติบโตมาแล้วตัวเองจริงๆแล้วก็เคยเป็นเด็กกำพร้าแล้ววันนึงเห็นแม่ คนนึงที่แบบว่าทิ้งลูกอย่างเงี้ย มันเหมือนกับเป็นภาพสะท้อนชีวิตบางอย่างต่อกันและกันอะไรเงี้ยซึ่งผมรู้สึกว่า หนังมันเข้าใจเล่า character ตรงเนี้ยมากเลยแล้วทุกๆตัวละครมันมีแบบมันมีชีวิตมันมีจิตใจหมดเลยอ่ะแล้วทำให้เรารู้สึกว่า บางครั้งการที่เราแบบเห็นว่าแบบแม่ที่ดูแบบไม่ใส่ใจลูกเนาะแบบต้องทิ้งลูกต้องโดนคอรหาสังคมอะไรต่างๆแต่จริงๆแล้วมันอาจจะมีเหตุผล deeply personal บางอย่างก็ได้อะไรเงี้ยซึ่ง คนที่เป็นเด็กกำพร้าแล้วโตมาแล้วมันมีปมฝังใจอย่างเงี้ยแล้วพอมาเห็นชีวิตตรงเนี้ยบางทีมันก็เป็นการแบบคลายปมเหมือนกันว่าแบบจริงๆแล้วมันก็มีอีกด้านนึงที่เขาไม่รู้นะว่าการที่แบบ คนที่เป็นแม่ที่ยังไม่พร้อมจะมีลูกอะไรเงี้ยเหมือนกับที่มีฉากในหนังบอกว่า คุณไม่พร้อมจะมีลูกเราจะทำให้ลูกเกิดมาทำไมอะไรเงี้ยถูกป่ะฮะ แต่กลับกันหนังกลับมีประโยคที่กินใจมากๆเลยตรงที่พูดประโยคสั้นๆหนึ่ง คือผมพูดตรงเนี้ยมันอาจจะไม่ได้เกิดอารมณ์หรอกแต่ว่ามันเป็นประโยคสั้นๆที่ทำผมน้ำตาไหลตอนที่ดูหนังได้ ประโยคนั้นคือ ขอบคุณนะที่เกิดมา ก็คือเรียกชื่อตัวละครตัวหนึ่งในเรื่องแล้วก็พูดว่าแต่เราขอบคุณนะที่เกิดมาอะไรเงี้ยขอบคุณนะที่เกิดมา มันกินใจมากๆเลยมันทำให้เรารู้สึกว่า การที่คนคนนึงเกิดมาเนี่ยมันมีวิถีบางอย่างเนาะมันมีหนทางบางอย่างซึ่งมันบางทีมันอาจจะไม่ได้เป็นไปตามแพลนหรอกมันอาจจะไปอยู่ในมือคนนั้นคนนี้หรือมันอาจจะอยู่ในโรงกำพร้าหรือมันอาจจะไปอยู่ใน พ่อแม่บุญธรรมสักคู่นึงหรืออะไรเงี้ยนะฮะแต่สุดท้ายเนี่ยชีวิตที่เกิดมามันก็คือชีวิตที่มีค่าทั้งนั้นอะนะฮะซึ่งแบบ มันดูเป็นอะไรที่เรียบง่ายเนาะแต่ว่ามันโคตรลึกซึ้งเลยอะนะฮะแล้วหนังเรื่องนี้ก็สามารถเล่าตรงนั้นได้ดีมากนะฮะเช่นเดียวกับหนังอย่าง Shoplifter ที่ผู้กำกับเคยพูดถึงแบบคนที่มาเจอกันโดยที่ไม่ได้เป็นครอบครัวกันเขาจะใช้ชีวิตร่วมกันยังไงอะไรเงี้ยแต่เรื่องนี้มันจะไม่ได้แบบ มาใช้ชีวิตกันเป็นครอบครัวขนาดนั้นแต่ว่ามันมาเจอกันในช่วงเวลาสั้นๆแต่กลับรู้สึกว่าเฮ้ยคน 4-5 คน 6 คนเนี้ยแม่งเหมือนครอบครัวเลยอะไรเงี้ยผมรู้สึกอย่างนั้นจริงๆนะฮะในการดูหนังเรื่องนี้ ก็เป็นหนังที่ผมรู้สึกว่า ดีใจมากที่ได้ดูครับคือมันเป็นหนังที่เหมาะกับคนที่ รู้สึกอยากจะดูหนังที่ มีความหวังรออยู่คือไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นมันจะเลวร้ายแค่ไหนหรือว่าเราจะเผชิญสถานการณ์อะไรในชีวิตแต่ว่าสุดท้ายถ้าเราเกิดว่าเรายังมีความหวังอยู่อะไรเงี้ยทางข้างหน้าเนี่ยมันยังมี ที่ของเรานะ อย่างน้อยถ้าเกิดว่าคนรอบข้างเราคนไม่กี่คนเห็นคุณค่าในสิ่งที่เราทำหรือว่าคุณค่าในความเป็นเราหรืออย่างน้อยคุณค่าที่เราเกิดมาเนี่ย มันก็เป็นสิ่งที่แบบเหมือนเยียวยาจิตใจซึ่งกันและกันอะไรเงี้ยนะฮะซึ่งไอ้คำว่า Broker เนี่ยมันคือการที่เราเหมือนพยายามจะแบบ จัดหารักเนาะเป็นการจัดหารักเพื่อพาคนคนนึงไปให้คนที่พร้อมที่จะดูแล พร้อมที่จะให้ความรักดูแลอะไรเงี้ยแต่สุดท้ายอ่ะมันก็ตั้งคำถามให้กับพวกเราเหมือนกันว่าแบบทั้งตัวเรานะก็ตัวละครที่อยู่ รายล้อมตรงเนี้ยว่าแบบ ทุกคนก็ต้องการความรักทั้งนั้นอ่ะแต่ว่าหลายๆครั้งเรารู้สึกว่าแบบเหมือนกับ เรา ทำคุณค่าของตัวเองหล่นหายโดยเฉพาะตัวละครอย่างซองคันโฮซึ่งจริงแล้วเขาก็จะมีปมในใจเหมือนกันในเรื่องอะไรเงี้ยซึ่งแบบ เราดูแล้วเราก็รู้สึกว่าจี๊ดใจมากๆหรือแม้กระทั่งตำรวจก็ตามอะไรเงี้ยคือเรารู้สึกว่า มัน มีปมอะไรบางอย่างที่เขาสามารถใส่ไปได้อย่างน่าสนใจมากนะฮะ ก็ รอเลยครับผมคือผมรู้สึกว่าแบบ รอดูว่าแบบ จะเป็นยังไงบ้างในกระแสในประเทศไทยแต่ว่าเอาจริงเนี่ยตอนนี้หนังเพิ่งฉายไปก็กระแสดีนะฮะ ก็ผมว่าเป็นหนังที่คุณภาพไม่แพ้งานเรื่องอื่นๆของคุโรเอดะเลยเอาจริงเนี่ยส่วนตัวนะถึงแม้ว่าเสียงจะแตกบ้างก็ตามบางคนก็อาจจะรู้สึกแบบ รู้สึกติดขัดกับความเป็นบริบทเกาหลีในการเล่าเรื่องของผู้กำกับคนนี้อะไรเงี้ยแต่ว่าผมไม่ติดเลยผมรู้สึกว่าโอ้โหแม่งดีงามมากคือต่อให้มันเป็นหนังเกาหลีอ่ะแต่มันไม่เคยทิ้งลายเซ็นของความเป็นคุโรเอดะเลยอ่ะแล้วที่สำคัญคือ มันยังทำให้เรารู้สึกแบบ มันทำให้เรารู้สึกอินไปตามตัวละครได้อ่ะนะฮะแล้วก็เหมือนกับ เรารู้สึกว่า มันมีคุณค่ามากๆเลยพอเราได้รับสารตรงนี้กลับมาเราเลยน้ำตาไหลตามตัวละครเพราะว่าบางครั้งเราก็รู้สึกเหมือนกันว่าแบบเฮ้ยเราทำคุณค่าในชีวิตของเราหล่นหายหรือเปล่าอะไรเงี้ยนะฮะ ฉะนั้น นั่นแหละครับมันทำให้เราย้อนกลับมารำลึกถึงตัวเองนั่นแหละว่าจริงๆแล้วเนี่ยชีวิตของเราเนี่ยมันเกิดมาเนี่ยมันก็มีเหตุผลบางอย่างที่จะต้องไปทำอะไรบางอย่างเหมือนกันนะฮะ นะครับซึ่งก็ หนังเรื่องนี้ก็ สามารถที่จะ เล่าเรื่องตัวละครเหล่านี้ได้งดงามมาเป็นทีมนักแสดงที่ยอดเยี่ยมจริงๆนะครับ แล้วก็ นอกจากนี้เนี่ยก็คิดว่ายังเป็นหนังในช่วงหลังๆของคุโรเอดะที่โอเคนะครับส่วนตัวนะผมไม่ได้อวยนะ ผมชอบเรื่องนี้มากกว่า Shoplifter อีกนะเพราะว่าทีม Shoplifter จริงๆก็ดีมากเหมือนกันแต่ว่าส่วนตัวผมชอบทีมนี้มากกว่านะฮะมันดูแล้วรู้สึกว่าเราอินกับมันมากกว่า นะครับแต่ถ้าถามว่าชอบเท่ากับพวก Like Father Like Son Nobody Knows หรือเปล่าอันนั้นก็ ตอบได้เลยว่ายังนะฮะคือคุโรเอดะเขาทำงานที่มาตรฐานสูงมากอยู่แล้วอะฉะนั้นไปเทียบกับ Nobody Knows เนี่ย ยากเลยอะเพราะว่าเรื่องนั้นนี่คือมัน high quality จริงๆแล้วรู้สึกว่าเรื่องนั้นก็ทำให้นักแสดงเด็กเนี่ยสามารถได้นำชัยของเมืองคานเช่นกันนะซึ่งเป็นนักแสดงที่ตอนนั้นอายุน้อยมากเลยนะฮะ ก็ถือว่าเป็นผู้กำกับที่มีความสามารถมากๆนะฮะก็ ดีใจครับดีใจที่เห็นแกกลับมาทำหนังดีๆอีกครั้งหนึ่งนะฮะก็ผมได้ยินโปรเจกต์เนี้ยประกาศสร้างตั้งนานแล้วล่ะสักพักใหญ่ๆแล้วเราก็ติดตามมาตลอดเพราะเราก็เจอคุโรเอดะที่เกาหลีเนาะ แล้วเราก็รู้สึกว่าอยากจะเห็นเขาแบบ collab กับเกาหลีแล้วสุดท้ายมันเป็นการ collab ที่ดีงามงดงามแล้วยังได้เสียงปรบมือที่ยาวนานเป็น10นาทีเลยนะฮะที่เมืองคานนะฮะฉะนั้นก็รู้สึกว่าเป็นการ แบบเขาเรียกว่าสมเกียรติอะนะฮะเป็นการสมการรอคอยที่เราได้ รอหนังเรื่องนี้ออกมานะฮะนะครับก็เชียร์นะครับอยากให้ทุกคนไปดูกันนะครับเป็นหนังที่ดีงามมากๆอีกหนึ่งเรื่องของปีนี้นะครับโอเคครับผมก็ขอจบการรีวิวแต่เพียงเท่านี้ครับโอเค ส่วนใครที่ ชอบฟังรีวิวของผมนะฮะก็อย่าลืมกดติดตามช่อง NapatSL ใน YouTube แล้วก็ Big Napat ใน TikTok นะครับเดี๋ยวจะมาพูดคุยเล่าเรื่องเล่าหนังคุยหนังวิเคราะห์หนังเล่าสู่กันฟังอีกนะครับโอเคครับวันนี้ขอตัวกันครับสวัสดีครับ